กเชือด แว่วมาแต่ไกลนะครับ ก็ทุกคืนเว้นวันพระนะครับ นั่นก็คือผัสสะเป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนานะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือสลายตนะเป็นปัจจัยทำให้เกิดผัสสะ ในที่นี้ก็คือสลายตนะก็คืออายตนะภายนอกก็คือหมูนะครับ อายตนะภายในก็คือคนฆ่าหมูนะครับ ผัสสะเป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนา ในที่นี้ก็คือผัสสะทางกาย ทางหู ทางตา ทางจมูกนะครับ ทางลิ้น ทางใจ คือครบอายตนะภายในทั้งหก หู ตา จมูก ลิ้น กาย และใจนะครับ หู ตา จมูก ลิ้น กาย ก็มีใจประกอบด้วยทุกครั้ง นั่นก็คือวิญญาณคือการรับรู้ ในที่นี้ก็คือหมูที่ถูกฆ่า สมัยนั้นเขาก็จะใช้มีดแหลมๆ ยาวๆ นะครับ ไปเชือดที่คอนะครับ ที่หลอดลมนะครับ คือคนทำเนี่ยเขามีอาชีพ อาชีพนี้น้อยคนนักนะครับ เรียกว่าในหนึ่งจังหวัดเนี่ย อาชีพที่ฆ่าหมู ฆ่าไก่พวกนี้นะครับ ละมาขายตลาดสดเนี่ย น้อยนะครับ ไม่มาก จังหวัดหนึ่งอาจจะมีไม่เกิน 10 หรือ 20 คนนะครับ จากพลเมืองทั้งหมดเป็นล้านนะครับ โคราชนั่นก็เป็นล้านนะครับ อาจจะหลายล้าน เขาเชือดที่หลอดลมนะครับ ก็คือลมหายใจ พอหมูที่ถูกเชือดไม่มีลมหายใจก็คือชีวิตสิ้นกายพังความตายมาถึงนะครับ คนที่เชือดหมูหรือฆ่าหมูเนี่ย ก็เวทนา ในครั้งแรกเนี่ย เวทนาเขาอาจจะเกิดความทุกข์ นะครับ เพราะว่ามันธรรมชาติก็คือ ไปฆ่า ถึงแม้จะเป็นสัตว์ ที่นำมาเป็นอาชีพคนฆ่าสัตว์แล้วเอาสัตว์นั้นมาขาย การฆ่านี่มันก็ผิดศีลอยู่แล้วนะครับ เขาอาจจะ คือครบเลย ตาเขาก็จะเห็นใช่ไหมครับเห็นหมู อย่างน้อยๆเขาก็มัดหมูเอาไว้ ไม่ให้ดิ้นนะครับ อันนี้คือตา มือก็จะกำมีด นะครับ เข้าไปเชือด หลอดลมนะครับ โดยแทงไปที่คออย่างเงี้ย ก็คือ หูเขาก็จะได้ยิน เสียงหมูเนี่ย ร้อง ด้วยความเจ็บปวด